ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่พี่ FC นะครับ เพจนี้เป็นเพจของพงษ์พันธ์พระเครื่องนะครับผมก็วันนี้มีพระมาหลากหลายให้พี่ๆได้เลือกได้ชมกันอีกหนึ่งชุดนะ พี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วมาเลือกมาชมแล้วก็โทรปิดผมได้เลยนะที่ 091 382 5357 นะครับผมก็ฝากช่องลูกชายณัฐพงษ์พระเครื่องไว้ด้วยนะครับผมเข้าไปกดติดตามกันก่อนนะ กดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะครับผมก็ชอบตรงไหนก็โทรปิดกันได้เลยนะ ผมก็มีทั้งหมด 3 ช่องนะ แล้วก็พงพันธ์พระบ้านนะครับผมก็มาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลากันนะครับผมชอบองค์ไหนก็ปิดได้นะครับผมคนไหนดูแล้วยังไม่ชอบยังไม่ถูกใจเราก็ผ่านได้นะครับผมก็มาเริ่มกันที่องค์แรกเลยครับผมองค์แรกนี่ผมได้อันนี้มา อันนี้เป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะครับผมอันนี้เป็นจานมือนะครับผมจานเปียกนะนี่แบบนี้นะนี่จานเปียกนะครับผมนี่จานมือนะนี่จานมือครับผมนี่แบบนี้เลยนี่ แบบนี้นะครับผมนี่หลังจานแบบนี้ก็หายากนะครับผมอันนี้ซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะครับผม นี่เป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้ครับผม องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมองค์นี้องค์ที่1นะครับผมเอา400 บาท ต่อไปองค์ที่2องค์ที่2นี่ผมได้ปิดตา ปิดตานี่ปิดตาที่สวยเดิมๆแบบนี้เลยนี่ปิดตาที่สวยเดิมๆอันนี้เป็นหลวงปู่หมุนนะครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่หมุนสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมนี่องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผม องค์นี้สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมเนื้อออกดำออกเป็นสีช็อกโกแลตแบบนี้เลยนะองค์นี้สวยๆเดิมๆแบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเปิดไว้400นะองค์นี้องค์ที่2นะครับผม ต่อไปองค์ที่3องค์ที่3นี่ผมได้อันนี้มา อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินออกกู่ท่ามะไฟนะครับผมองค์นี้สวยนะ องค์นี้สวยใหญ่ล่ำเลยนะครับผมองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะ นี่ครับผมนี่ผมส่องให้ดูเนื้อก่อนนะนี่เนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ ตามซอกนี่ยังมีน้ำทองน้ำอะไรอยู่เลยนะนี่นะนี่นะนี่สวยๆเดิมๆเลยนะนี่สวยๆเดิมๆเลย นี่สวยเดิมจัดเลยนะครับผมนี่สวยๆเดิมๆจะจัดแบบนี้เลยนะพี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะดูแล้วสนใจนะครับผมนี่มีขี้เบ้านะครับผมนี่ตามนี้ยังมีขี้บุมขี้เบ้าอยู่เลยนะ อันนี้เป็นหล่อโบราณนะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินหล่อโบราณนะครับผมนี่องค์นี้สวยมากๆเลยนี่ แบบนี้ครับผม ขี้เบ้ามีติดเต็มเลยนะนี่นี่องค์นี้สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่สวยเดิมแบบนี้ครับผมองค์นี้ผมเอาที่สวยๆเดิมๆแบบนี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันครับผมว่า400นะองค์ที่3นะ ต่อไปองค์ที่4องค์ที่4นี่ผมได้พระซุ้มกอเป็นพระซุ้มกอเนื้อสนิมแดงแบบนี้นะครับผมเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงแบบนี้นะเป็นเนื้อชิ้นสนิมแดงแบบนี้นะครับผมนี่องค์นี้สวยนะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะนี่แบบนี้ นี่แบบนี้นะเนื้อในจะดำๆนะครับผมจะเป็นสนิมแบบนี้เลยนะเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงแบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมองค์นี้องค์ที่4นะเอา400ครับผม ต่อไปองค์ที่ห้าครับผมองค์ที่ห้าองค์ที่ห้านี่ผมได้หลวงพ่อทองสุขนะครับผมได้หลวงพ่อทองสุขนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์อะไรห่มจีวรนะครับผม นี่เป็นห่มจีวรแบบนี้นะครับผมนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่สวยเดิมแบบนี้ อันนี้เป็นหลวงพ่อทองสุขนะครับผมเป็นหลวงพ่อทองสุขนะองค์นี้สวยเก่านะหล่อโบราณนะครับผม เป็นหล่อโบราณแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้นะ นี่หลวงพ่อทองสุขนะครับผมนี่แบบนี้เลย นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่สวยเดิมแบบนี้เลยนี่ สวยและเดิมๆแบบนี้นะนี่แบบนี้เลย องค์นี้ผมเอาที่ เท่าไหร่ดีองค์นี้เอาที่500ก็แล้วกันนะผมองค์นี้ผมขอ500นะ เอาที่500นะครับผมต่อไปองค์ที่6ครับผมองค์ที่6นี้ผมได้เหรียญหลวงพ่อผางมานะเหรียญหลวงพ่อผางเป็นทองแดงรมดำนะครับผมอันนี้เป็นรมดำนะนี่ครับผมนี่แบบนี้เลยนะองค์นี้สวยนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่ สวยและเดิมแบบนี้เลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะนี่แบบนี้นี่ สวยและเดิมแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะนี่ นี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้ครับผมนี่ องค์นี้ผมเอาที่ 400นะครับผมเอา400 บาทนะมีขี้ฝุ่นบ้างนะนี่ถ้าไปจัดความสะอาดเอานิดนึงนะเอาที่400นะครับผมองค์นี้องค์ที่6นะครับผม ต่อไปองค์ที่7องค์ที่7นี่ผมได้พระปิดตาหลังแบบครับผมเป็นปิดตาหลังแบบเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผมองค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมเปิดไว้500 บาท อันนี้เป็นหลังแบบนะดูนะดูเนื้อก่อนนะครับผมนี่ให้ดูเนื้อดู ลักก่อนนะครับผมดูเนื้อดูลักนะครับผมนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยมีหลุดไปบ้างนิดหน่อยนี่แบบนี้ แต่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่นี่สวยเดิมแบบนี้ นี่แบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนี่ องค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมองค์นี้องค์ที่7นะ ต่อไปองค์ที่8นะครับผมองค์ที่8นี่ผมได้พระสมเด็จครับผม อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะมีเส้นพระทิพย์บางๆด้วยนะครับผมมีเส้นพระทิพย์บางๆนะครับผมในฐานล่างนะแล้วก็ฐานตรงนี้ก็มีเส้นแซมๆแบบนี้นะองค์นี้สวยดีนะครับผมองค์นี้สวยจัดเลยนะองค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันครับผม เอาที่400 บาทนะองค์นี้สวยๆเดิมๆ มีค่าแป้งแบบนี้เลยนะนี่ค่าแป้งแบบนี้นี่นี่แบบนี้เลยนะสวยๆเดิมๆจะจัดแบบนี้เลยนะ องค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันนะผมเอา400 บาทนะองค์นี้นะนี่ดีนะโอ้โหดูดิ ดูความย่นความเหี่ยวความแห้งนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะนี่ดูเม็ดผงนะ เม็ดผงนี่มีมวลสารเยอะนะครับผมอันนี้มวลสารเยอะมากเลยองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400 บาทนะองค์ที่8นะ ต่อไปองค์ที่9ครับผมองค์ที่9นี่ผมได้ประหลัดขิกงิ้วดำนางควรมานะครับผมอันนี้นางอันนี้เขาเรียกนางอะไรนะนี่อันนี้กอดประหลัดขิกแบบนี้เลยนะองค์นี้สวยนะครับผมนี่สวยเลยนะนี่นะนี่แบบนี้เลยเดี๋ยวผมส่องให้ดู นี่สวยๆแบบนี้เลยนะนี่สวยๆเหมือนเดิมแบบนี้เลยนี่นี่แบบนี้ นี่อันนี้กอดประหลัดขิกอยู่เลยนะอันนี้เป็นนางนี่แบบนี้เลยนะนี่มียันทั้งอันนะครับผมนี่แบบนี้นะมีกิ่งด้วยนะอันนี้เป็นพญางิ้วดำนะครับผม เป็นไม้พญางิ้วดำนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่ อันนี้ผมเอาที่700นะครับผมเอา700 บาทนะครับผมนี่ยันเต็มเลยนะเป็นพญางิ้วดำนะครับผม เอาที่700นะครับผม ต่อไปองค์ที่10ครับผมองค์ที่10นี่ผมได้ลพบุรีหูยาเป็นพิมพ์กลางครับผมอกกระบาดนะครับผมพิมพ์กลางอกกระบาดนะครับผมเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูด้านหลังก่อนนะครับผมนี่โอ้โหดูดินี่ แบบนี้นะครับผมนี่มีประหลอดมีอะไรแบบนี้เลยนะนี่แบบนี้เลยนี่ นี่แบบนี้นะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่ นี่หน้าอกมีกระบาดแบบนี้นะครับผมเป็นพิมพ์กลางนะองค์นี้พิมพ์กลางสวยๆเดิมๆแบบนี้นะเนื้อจัดๆแล้วก็เนื้อนี่โอ้โหดูดิ นี่ครับผมนี่เป็นชิ้นเงินนะครับผมนี่สวยๆเลยองค์นี้สวยมากๆเลยองค์นี้ผมเอาที่500ก็แล้วกันครับผมเป็นพิมพ์กลางนะ ต่อไปองค์ที่11ครับผมองค์ที่11นี่ผมได้อันนี้มาครับผมอันนี้เป็นพระกุหนังนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่หรือเปล่าเนี่ยที่มันมีก้านโพก้านอะไรแบบนี้นะนี่แบบนี้นะองค์นี้สวยเลยนะนี่หล่อบางๆเลยนะบางเฉียบเลยนะนี่หล่อบางเฉียบเลยนะ องค์นี้หล่อบางเฉียบเลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่ผมส่องให้ดูชินก่อน นี่แบบนี้นะโอ้โหดูเนื้อนะครับผมนี่ อันนี้เป็นกุหนังนะครับผมเป็นพระ กุหนังนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้เลยนะนี่โอ้โหสวยๆเลยเป็นเนื้อชินนะครับผมนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันนะผมเอา400 บาทนะองค์นี้องค์ที่11นะ ต่อไปองค์ที่12องค์ที่12นี่ผมได้เสือมา2ตัวนะโอ้ยเสือสวยๆเลยนะนี่เสืออ้าปากแบบนี้นะอันนี้เสืออ้าปากสวยๆเลยดูรูเก่าๆดูนะดูมีจานนะครับผมมีจานนะนี่มีจานทุกตัวเลยนะผมได้มาจะมีจานทุกตัวนะครับผมนี่องค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมนี่ เสืออ้าปากแบบนี้นะเอาที่500นะครับผมเอา500 บาทครับผมองค์นี้องค์ที่12ต่อไปองค์ที่13องค์ที่13นี่ผมได้นี่มา อันนี้เป็นเสืออีกตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้คนละตัวกันนี่อันนี้ก็ได้มาอีกตัวหนึ่งนี่สวยๆเลยนี่เนื้อฉ่ำๆแบบนี้นะนี่ดูก้นนะก้นเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนี่ องค์นี้ผมเอาที่500เหมือนกันนะครับผมเอา500นะดูนี่หูความเก่า นี่เสืออ้าปากแบบนี้นะสินเก่ามากเลยสินหลวงพ่อปานนะครับผมองค์นี้ผมเอา500นะครับผม องค์นี้เอาที่500 บาทนะองค์ที่13นะครับผมต่อไปองค์ที่14องค์ที่14นี่ผมได้เบี้ยแก้มานะ อันนี้เป็นเบี้ยแก้แบบนี้นะครับผมนี่เบี้ยแก้แบบนี้เลยนี่แบบนี้ เบี้ยแก้นี่สวยๆเดิมๆเลยนะอันนี้ไม่รู้ที่ไหนนะครับผมนี่มีตัวกิน นี่ด้วยครับผมนี่วิ่งเนี่ยครับผมนี่แบบนี้เลย นี่วิ่งอยู่นี่นะนี่โอ้โหดูดิสุดยอดนะวิ่ง นี่แบบนี้นะ มีปวกกินด้วยนะนี่แบบนี้องค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมไม่รู้ที่ไหนน่าเป็นบุญหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะนี่วิ่งอยู่นี่ครับนี่ เอาที่500นะครับผมองค์นี้เอา500นะครับผมองค์ที่14 ต่อไปองค์ที่15องค์ที่15นี่เป็นเบี้ยเหมือนกันเบี้ยแก้เหมือนกันนะอันนี้หุ้มนะอันนี้เป็นหุ้มทองแดงหรือหุ้มนาคนี่แหละครับผมน่าจะเป็นทองแดงหรือเปล่าแบบนี้ น่าจะเป็นทองแดงนะผมว่าน่าจะหุ้มทองแดงนี่คนสมัยก่อนน่าจะหุ้มทองแดงไว้นะครับผมโอ้ถ้าตีหุ้มทองแดงได้ขนาดนี้แสดงว่าทำแบบทำดีมากๆเลยนะนี่ดูหุ้มนี่มีเชือกเกลียวๆแบบนี้ด้วยครับผมนี่เบี้ยเก่านะเบี้ยตัวนี้เหลืองหมดแล้วนะครับผมนี่เบี้ยเก่านะอันนี้ผมเอา500นะครับผมเบี้ยนี้เอา500นะเอานี้สวยมากเลย เอา500นะครับผมต่อไปองค์ที่16นะครับผมองค์ที่16นี่ผมได้พระขุนแผนนะครับผมเป็นขุนแผน เป็นทรงพลนะครับผมเป็นพิมพ์ทรงพลนะอันนี้เป็นขุนแผนบ้านกลางนะครับผมเป็นขุนแผนบ้านกลางนะนี่เป็นพระสภาพใช้หน่อยนะครับผมนี่ดูหูนะชัดเจนเลยนะ หูนี่ชัดๆเลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนี่แบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะนี่โอ้โหสวยๆเลยนี่ดูนะมีร่องแกบด้วยนะในมีร่องแกบร่องอะไรชัดเจนนะครับผมองค์นี้พระชัดเจนมากเลย พระชัดเจนนะครับผมเป็นพระสภาพใช้นะครับผมนี่พระสภาพใช้ช้ำนิดนึงครับผมแต่ยังสวยอยู่นะครับผมยังสวยอยู่นะนี่นะนี่นะดู นี่นะครับผมมีร่องแกบร่องอะไรแบบนี้เลยนะนี่แบบนี้ชัดๆเลยองค์นี้ผมเอาที่นี่การแตกกันนี่แม่เนี่ยโอ้โหเป็นชั้นๆเลยนะครับผมองค์นี้สวยมากเลยนะองค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมอันนี้เป็นกุบ้านกลางนะครับผมเอา500 บาทครับผมต่อไปองค์ที่17องค์ที่17นี่ผมได้พระ <coughs> เป็นพระ งบน้ำอ้อยครับผมเป็นงบน้ำอ้อยเป็นเนื้อสนิมแดงแบบนี้ครับผมเป็นเนื้อสนิมแดงแบบนี้นะไม่รู้ที่นะครับผมอันนี้ไม่รู้ที่จริงๆครับผม อันนี้ผมไม่รู้ที่นะไม่รู้งบน้ำอ้อยที่ไหนนะครับผม ไม่รู้งบน้ำอ้อยที่ไหนนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้องค์นี้ผมเอา400นะครับผมองค์ใหญ่หน่อยนึงนะนี่แบบนี้เอาที่400นะครับผมองค์ที่17นะ ต่อไปองค์ที่18องค์ที่18นี่ผมได้ลกแมวมานะครับผมอันนี้ลกแมวนะอันนี้เจ้าของเขาเลี่ยม ไว้นานแล้วนะนี่เป็นลกแมวนะครับผมเป็นลกแมวนะนี่แบบนี้นะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะเขาจะใส่ขมิ้นไว้แบบนี้นะครับผมเขาดับกลิ่นครับผมขมิ้นนี่เขาเอาไว้ดับกลิ่นนะครับผมนี่แบบนี้นะนี่แบบนี้เลยนี่เป็นลกแมวนะครับผมเป็นลกแมวนะไม่ค่อยเจอนะลกแมวนี่ไม่ค่อยเจอครับผมนี่ไม่ค่อยเจอ ถ้าเจ้าของเขาไม่หยุดขายของนี่เขาไม่ให้หรอกครับเนี่ยนี่แบบนี้เลยนะผมซื้อเหมารวมกันมานะ ลกแมวนี่ผมเอาที่600นะครับผมตรงนี้สวยมากๆเลยนี่เอา600นะเขาเลี่ยมแล้วก็ห้อยไว้นะครับผมห้อยไว้นะเอาที่600นะครับผมต่อไปองค์ที่19นะครับผมองค์ที่19นะองค์ที่19นี่เป็นยอดขุนพลเนื้อชินเขียวเอ้ยไม่ใช่ชินเขียวเป็นชินเงินนะครับผมเป็นเนื้อชินนะครับผมเป็นเนื้อชินอย่างนี้แบบนี้เลยนะ นี่ครับผมเป็นเนื้อชินแบบนี้เลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่สวยเดิมแบบนี้ดูการระเบิดนิดๆแบบนี้เลยนะเป็นธรรมชาติเลยครับผมนี่เป็นธรรมชาติแบบนี้เลย นี่ระเบิดหน่อยๆนี่เป็นธรรมชาติเลยนะนี่เป็นธรรมชาติแบบนี้ นี่เป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นี่ แบบนี้ครับผมนี่แบบนี้เลย นี่ องค์นี้ผมเอาที่ เท่าไหร่ดีองค์นี้เอาที่500ก็แล้วกันนะผมเอา500นะองค์นี้องค์ที่19นะต่อไปองค์ที่20นี่เอาเป็นสังกัจจายหลวงพ่อเดิมนะครับผม อันนี้เป็นสังกัจจายหลวงพ่อเดิมนะนี่สังกัจจายหลวงพ่อเดิมนะนี่สร้าง2482นะครับผมนี่2482นะ นี่หลวงพ่อเดิมสร้างแต่ปี2482นะเป็นหล่อโบราณแบบนี้นะเป็นสังกัจจายนะ สังกัจจายดูชัดเจนนะดูเก่านะครับผมองค์นี้ผมเอา400นะครับผม นี่เขาเขียนว่าชัดเจนเลยนะนี่หลวงพ่อเดิมครับเป็นสังกัจจายหลวงพ่อเดิมนะ เอาที่400นะครับผมเอา400บาทนะครับผมองค์นี้องค์ที่20ต่อไปองค์ที่21นะ21นี่เป็นประหลัดขิก นี่เป็นประหลัดขิกหลวงพ่อฟักหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เป็นเนี่ยเขาจะฝังงาฝังอะไรแบบนี้ขาวๆแบบนี้เนี่ยฝังงาฝังอะไรขาวๆแบบนี้เลยนะนี่เนี่ยแบบนี้เลยนะมีจานทั้งอันนะครับผมนี่มีจานทั้งอันนะอันนี้เป็นไม้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นไม้อะไรนะเป็นไม้เหมือนงิ้วดำก็เหมือนนะ เป็นเหมือนงิ้วดำก็เหมือนแต่เป็นเหมือนไม้ อื่นก็เหมือนนะผมไม่แน่ใจเขาเรียกไม้อะไรนะครับผมนี่จานทั้งอันเลยนะ จานทั้งอันแบบนี้เลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่สวยเดิมแบบนี้เอาที่500นะครับผม เอาที่500บาทนะครับผมนี่ใครรู้จักปิดได้นะครับผมเอา500บาทองค์ที่21ต่อไปองค์ที่22 22นี่ผมได้พระเนื้อชินที่เป็นนาคปกแบบนี้นะ1 2 3 4 5 6 7ปก7นะครับผมนี่ปก7นะอันนี้นี่นะเป็นแบบนี้นะนี่เป็นเนื้อชินนะผมไม่แน่ใจเขาเรียกพระอะไรพระนาคปกหรือเปล่า เป็นพระนาคปกแบบนี้หรือเปล่าแบบนี้เขาก็เรียกโคนสมออะไรไหมแบบนี้นี่คนไหนดูแล้วรู้จักก็ปิดได้นะครับผมนี่แบบนี้นะนี่โอ้โหสวยเลย นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะองค์นี้ผมเอา400นะนี่พระเหมือนพระนาคปกโคนสมอหรือเปล่าแบบนี้นี่แบบนี้นะองค์นี้สวยนะนี่มีเป็นสนิมแดงแบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมองค์ที่22นะต่อไปองค์ที่23นี่ผมได้ตะกรุดมา ตะกรุดอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่ศุกร์หรือเปล่านะครับผมนี่แบบนี้นะไม่แน่ใจนะ แต่เจ้าของบอกน่าจะเป็นหลวงปู่ศุกร์นะน่าจะเป็นนะผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าคนไหนดูเป็นปิดไปดีกว่าเนาะผมก็ไม่เป็นเหมือนกันนี่แบบนี้นะแต่สวยนะเก่ามากๆเลยในดอกนี้เก่าสุดๆเลย ดอกนี้ผมเอาที่500นะเป็นตะกั่วล้วนแบบนี้นะครับผมเป็นตะกั่วล้วนแบบนี้นะ นี่แบบนี้ครับผมนี่แบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะเอาที่500นะครับผมเอา500บาทนะครับผมองค์นี้องค์ที่23นะ ต่อไปองค์ที่24 24นี่ผมได้ ลีลาฝักดาบครับผมอันนี้เป็นลีลาฝักดาบนะอันนี้ไม่มีกรอบนะ อันนี้ไม่มีกรอบนะอันนี้สวยอีกองค์หนึ่งนะครับผมลีลาฝักดาบนี่ก็ค่อนข้างจะหายากอยู่นะ หายากอยู่ครับผมเป็นลีลาฝักดาบแบบนี้นะดูเนื้อนะระเบิดหน่อยๆแบบนี้ครับผมนี่ ระเบิดนิดๆแบบนี้นะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่แบบนี้ นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่ นี่จัดๆแบบนี้เลยนะนี่แบบนี้เลย นี่โอ้โห ดูด้านล่างนะครับผมเนี่ยเป็นชัดเจนแบบนี้เลย องค์นี้ผมเอาที่เท่าไหร่ดีองค์นี้ผมเอาที่ เท่าไหร่ดีเอา400ก็แล้วกันนะผมเอา400นะ เอา400บาทนะครับผมองค์ที่24นะต่อไปองค์ที่25 25นี่เอาเป็นหลวงพ่อเดิมก็แล้วกันนี่หลวงพ่อเดิมนี่หลวงพ่อเดิมอันนี้องค์ใหม่นะครับผมอันนี้ได้มาใหม่นะองค์นี้ผมได้มาใหม่นะครับผมนี่ได้มาใหม่นะองค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันเอา400ได้มีจานเก่าๆแบบนี้ครับผมเอาที่400ครับผม เอา400บาทนะครับผมนี่เอา400บาทองค์นี้องค์ที่25นะเอา400ครับผม นี่แบบนี้ครับผมต่อไปองค์ที่26 26นี้ผมได้พระผงสุพรรณพระผงสุพรรณองค์นี้มีกรอบมาพร้อมแบบนี้เลยเนี่ยแต่องค์นี้สวยมากๆเลยนะเนื้อมันๆเลยนะผมส่องให้ดู ดูเนื้อมันๆใสๆเลยนะครับผมนี่ดูนะนี่นะโอ้โหดูดิ ดูเนื้อมันๆใสๆแบบนี้เลยนะนี่องค์นี้สวยเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้านะนี่ดูนะนี่โอ้โหดูดิ ดูเนื้อนะเนื้อออกแดงมันๆแบบนี้เลยนะเก่าๆแบบนี้เลยนี่ มีแบบนี้เลย นี่องค์นี้สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผม นี่พระผงสุพรรณนะครับผมเอาที่400ครับผมองค์ที่26ต่อไปองค์ที่27 27นี่ได้หลวงพ่อทวดเป็นพิมพ์กล่องไม่ขีดแบบนี้นะองค์นี้สวยอีกองค์หนึ่งนะอันนี้เขาเรียบมาเรียบร้อยแล้ว เขาเรียบมาเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะนี่นะนี่แบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะนี่ สวยและเดิมแบบนี้เลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะนี่โอ้โหสวยจัด สวยจัดเลยครับผมนี่แบบนี้เลยนี่องค์นี้ผมเอาที่ เท่าไหร่ดีองค์นี้เอา400ก็แล้วกันครับผมเอา400บาทนะ ต่อไปองค์ที่28นะครับผม28เนี่ยเป็นหลวงพ่อทวดนะเป็นเนื้อว่านเหมือนกันนะอันนี้เป็นว่านเหมือนกันนะนี่เป็นว่านเหมือนกันแต่ผมไม่แน่ใจว่าออกที่ไหนนะนี่เขาจะมีตา ตอกแบบนี้นะแล้วก็จะมีนี่แบบนี้ นี่แบบนี้นี่แบบนี้เลยนี่ นี่แบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนี่ นี่แบบนี้เลยนะอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมนี่หลวงปู่ทวด นี่หลวงปู่ทวดแบบนี้เลยนะนี่โอ้โหสวยๆเดิมๆเลยเป็นเนื้อว่านนะนี่ด้านหน้าจะเขียนว่าหลวงปู่ทวดด้วยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะเนี่ยด้านฐานนะวันนี้ผมเอา400นะไม่รู้รุ่นนะไม่รู้รุ่นเป็นเนื้อว่านแบบนี้ว่านทั้งองค์แบบนี้ เอาที่400นะองค์ที่28นะครับผม ต่อไปองค์ที่29ครับผม29นี่ผมได้พระนอนมานะนี่เป็นพระนอนนะนี่เขา อันนี้เขาแกะกรอบไปแล้วนะนี่เขาแกะกรอบไปแล้วเป็นพระนอนนะอันนี้เป็นพระนอนแบบนี้นะอันนี้เป็นบางขุนพรหมหรือว่าเป็นวัดระฆังนะดูเอานะนี่ นี่แบบนี้นะครับผมนี่ไม่ค่อยมีค่าแบบนี้น่าจะเป็นวัดระฆังหรือเปล่านี่แต่ด้านหลังก็มีคราบอยู่นะนี่แต่กรอบมันเก่ามากเลยนะองค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันนะผมเอา400บาทนะไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผมองค์นี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะผมว่าองค์นี้ผมเอา400ก็แล้วกันองค์ที่29 ต่อไปที่30นี่ผมได้พระ อันนี้ก็สวยอันนี้เป็นบ้านกลางอีกองค์หนึ่งนะอันนี้เป็นทรงพลใหญ่เหมือนกันนะครับผมเป็นบ้านกลางนะนี่ทรงพลใหญ่อันนี้ข้างหลังนี่เทียนเต็มเลยนะ อันนี้เป็นเทียนเต็มเลยนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไปโดนเทียนอะไรมานะครับผมนี่ไม่รู้ไปโดนเทียนไปทำน้ำมนต์อะไรหรือเปล่าแบบนี้นะผมไม่แน่ใจนะครับผม นี่แบบนี้เป็นเทียนเต็มเลยนะผมไม่ได้แคะออกนะแต่แคะออกนะเนี่ยแคะออกนะผมไม่มีเวลาแคะนะคนไหนเอาไปก็ไปทำเอานะครับผมนี่ดูด้านข้างนะนี่ตัดปาดนี่เป็นธรรมชาติเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าดีกว่าโหดูหน้านี่โคตรสวยดูเนื้อก่อนนี่ ดูเนื้อนี่โคตรสวยเลยนะครับผมนี่โคตรสวยแล้วองค์นี้ผมเอา500นะดูเนื้อก่อนนี่ นี่ผมให้ดูเนื้อนะเป็นชั้นชั้นชั้นแบบนี้เลยครับผมนี่นี่ดูดิโอ้โหดูดิ นี่ครับผมนี่แต่ว่ามันมีเทียนครอบเนี่ยนะไม่แน่ใจเขาไปเลี่ยมเงินเลี่ยมทองอะไรมาหรือเปล่าองค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมองค์นี้องค์ที่30นะ ต่อไปที่31 31นี่ผมได้พระร่วงครับผมเป็นพระร่วงรางปืนนะเนื้อเขียวเนื้อเขียวแบบนี้นะครับผมเป็นเนื้อเขียวแบบนี้นะ นี่เป็นเนื้อเขียวแบบนี้นะครับผมนี่เป็นเนื้อเขียวแล้วก็เป็นสนิมเขียวๆแบบนี้นะ เป็นสนิมเขียวเขียวแบบนี้นะครับผมเป็นสนิมเขียวแบบนี้นะนี่อันนี้เป็นรอยเหมือนรอยถักลวดใช้ด้วยนะครับผมนี่เป็นรอยเหมือนรอยถักลวดนั่นนี่นะนี่เป็นรอยเหมือนรอยถักลวดแล้วเขาก็แกะออกนะครับผมนี่แบบนี้นะ เป็นเหมือนรอยถักลวดนะครับผมนี่เป็นเหมือนรอยถักลวดใช้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่สวยๆแบบนี้เอาที่เท่าไหร่ดีองค์นี้ผมเอา500กันแล้วกันนะครับผมเอา500นะเก่าๆแบบนี้ขอ500บาทครับผมต่อไปองค์ที่32 32นี่ผมได้หน่อนี้มาหน่อนี้ได้มาอันนึงนะหน่อยาวๆแบบนี้ตรงปลายนี้เหมือนเขาคล้ายเขาฝนไหมนะฝนทำยาหรือเปล่านี่แบบนี้นะเหมือนคล้ายๆเขาฝนทำยานะทางปลายนะนี่รอยฝนทำยานะครับผมนี่ ปลายนี่เหมือนรอยฝนทำยาอะไรสักอย่างนี่นะครับผมนี่อันนี้เป็นหน่อแบบนี้นะ อันนี้มีจานด้วยนะนี่หน่อเขามีจานด้วยนะ นี่ไม่แน่ใจเขาไปให้หลวงพ่ออะไรลงมาหรือเปล่านี่เป็นหน่อเหลืองๆไอ้หน่อเผือกๆแบบนี้นะ หน่อนี้ผมเอาที่700ก็แล้วกันนะผมหน่อนี้เอา700นะ เอา700บาทนะครับผมองค์ที่32นะ ต่อไปที่33ครับผม33นี่เอาเป็นนางพญาบ้างครับผมนางพญาพิษณุโลกนะนางพญาองค์นี้สวยจัดเลยนะนี่เนื้อแป๊ดดูแดงแดงแบบนี้นะแดง แดงสวยๆแบบนี้เลยออกแดงออกนี่เป็นสีหม้ออิฐหม้อดินหม้อใหม่อะไรประมาณนี้ครับผมนี่แบบนี้เลยนะ องค์นี้ผมเอาที่400นะองค์นี้สวยอยู่นะเอา400ครับผม เอาที่400บาทนะองค์ที่33ต่อไปองค์ที่34 34นี่เป็นพระสมเด็จครับผมเป็นพระสมเด็จอีกองค์ที่สวยเลยนะอันนี้ตัดปีกกว้างหน่อยนะแต่ว่าเส้นบังคับพิมพ์นี่เห็นชัดเจนเลยนะเดี๋ยวผมส่องให้ดู นี่นะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่สวยๆแล้วก็เดิมๆแบบนี้เลยนี่โอ้โหดูดิ นี่แบบนี้ครับผมนี่แบบนี้เลย โอ้โหสวยจัดเลยครับผมนี่แบบนี้เลยนะ นี่สวยจัดเลยครับผมนี่องค์นี้ผมเอาที่ เอาที่500นะครับผมองค์นี้ผมขอ500นะองค์นี้สวยจัดองค์นี้ขอ500นะเนื้อแบบนี้ไม่ค่อยเจอแล้วนะครับผมนี่ดูเนื้อเป็นไตๆเนื้อเป็นแบบขนมทุบตาบครับผมนี่องค์นี้ผมเอาที่500ครับผมองค์ที่34ต่อไปที่35 35องค์นี้ก็สวยครับผมอันนี้เป็นพระนาคปกครับผม เป็นไม่ขอโทษทีเป็นนักเป็นพระปกโพนะครับผมเป็นปกโพนะดูการวางเท้าก่อนนะครับผมนี่ดูการวางเท้าดูฐานนะเดี๋ยวผมให้ดูการวางมือนะ ดูโพนะครับผมนี่นะแล้วก็ดูไข่ขาวๆเนี่ยมันเหมือนคราบแป้งคราบ เป็นเหมือนคราบแป้งคราบน้ำมันตังอิวอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่แบบนี้องค์นี้สวยนะนี่พระบ้านๆนะอุ้ยจะหล่นมือจะหลุดมือ นี่แบบนี้เลยนะถ้าหลุดมือนี่ไปถ้าบิดนี่โอ้โหเสียดายแย่เลยครับผมนี่แบบนี้นะนี่ครับผมคนไหนชอบปิดไปได้นะครับผมแต่องค์นี้สวยนะหายากนะครับผมนี่หายากผมว่าหายากนะครับผมพิมพ์แบบนี้หายากนะคมๆแบบนี้นะองค์นี้ผมเอา500นะครับผมเอา500บาทนะองค์ที่35นะครับผมต่อไปที่36 36นี้ผมได้หลวงพ่อเงินเป็นหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์สามชายแบบนี้นะครับผมเป็นพิมพ์สามชายแบบนี้องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400บาทนะดูตูดเป็นธรรมชาติแบบนี้เลย เอา400บาทนะครับผมเอา400บาทนะนี่แบบนี้นะ เอาที่400บาทนะครับผมนี่เอา400บาท ต่อไปองค์ที่37นะครับผม37 37นี่เอาเป็น อันนี้แล้วกันเนาะนี่37เอาเป็นอันนี้ เอาเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมนี่มีโค้ดแบบนี้นะ อันนี้มีโค้ดแบบนี้นะนี่มีโค้ดแบบนี้เลยนี่มีโค้ดตอกแบบนี้นะ นี่ตอกแบบนี้นะครับผมตอกไม่เต็มเท่าไหร่นะแต่มีโค้ดนะครับผมมีโค้ด นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะองค์นี้ผมเอา400นะครับผมเป็นพระพุทธชินราชนะครับผม เป็นพระชุดพุทธชินราชนะครับผมพระพุทธชินราชแบบนี้เอา400นะครับผมองค์ที่37ต่อไปที่38 38นี่เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกัน อันนี้เป็นสังกระจายครับผมเป็นสังกระจายไม่รู้หลวงพ่อครับผมเป็นเนื้อผงครับผมเป็นสังกระจายเนื้อผงแบบนี้ครับผมไม่รู้หลวงพ่อนะนี่แบบนี้เลยนี่เป็นสังกระจายเป็นรูปสังกระจายแบบนี้นะ องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมนี่เป็นสังกระจายเนื้อผงแบบนี้เอา400บาทครับผม เอาที่400บาทนะครับผมนี่เอา400บาทนะองค์นี้องค์ที่38นะ ต่อไปองค์ที่39 39นี่ผมได้ ทรงพลใหญ่มาครับผม เป็นยอดขุนพลนะครับผมขอโทษทีเป็นยอดขุนพลนะเป็นเนื้อสนิมแดงนะเป็นเนื้อสนิมสนิมนิดหน่อยนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อสนิมเนี่ยแก่สนิมแก่ตะกั่วหรือเปล่าแบบนี้นะเป็นสนิมออกจะแดงๆนิดๆนะครับผมนี่แบบนี้นะนี่เนื้อดูเนื้อหาก่อนนะองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผม เอาที่400บาทนะครับผมนี่เอา400บาทแบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้เลยนี่แบบนี้ นี่เอาที่400นะครับผมเอา400บาทนะองค์นี้องค์ที่ 39นะครับผมเอาที่400ครับผม ต่อไปที่40นี่ผมได้อันนี้มาผมได้คดมะพร้าวมานะครับผม อันนี้เป็นคดมะพร้าวนะเป็นคดมะพร้าวแกะราหูนะครับผมนี่เป็นคดมะพร้าวนะ เป็นคดมะพร้าวแกะราหูนะแกะด้วยมือนะครับผมงานมือนะงานมือแกะนะครับผมนี่ดูนะอันนี้เป็นกะลามะพร้าวนะครับผมเป็นมะพร้าวเขาเรียกคดมะพร้าวนะนี่นะ นี่ดูนะครับผมมีเลขมีอะไรด้วยนะนี่เป็น มียันมีอะไรแบบนี้นะครับผมนี่ดูเอานะนี่สวยๆเดิมๆเลยนะมีจานยันแบบนี้นะครับผมเป็นจานยันแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่องค์นี้อันนี้เอาที่400นะครับผมนี่เอา400บาทนี่มี2ลูกนะอันนี้40นะต่อไป41 41เป็นลูกนี้นะ41เป็นลูกนี้เดี๋ยวผมส่องให้ดู เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูก่อนอันนี้เป็นไหนแบบไหนอยู่ทางไหนอ๋ออยู่ทางนี้ครับผมนี่โอ้โหหาไม่เจอเลยอันนี้เป็นนะเป็นราหูอมจันทร์แบบนี้นะครับผมราหูอมจันทร์แล้วเขาก็มีจานแบบนี้นะ เป็นราหูอมจันทร์นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นกะลามะพร้าวเป็นคดกะลานะครับผม เป็นคดมะพร้าวนะครับผมคดมะพร้าวแบบนี้มีจานนะครับผมมีจานแบบนี้อันนี้เอา400เหมือนกันนะครับผมเอา400นะนี่ครับผมวันนี้หมดแล้วนะครับผมวันนี้เอา41องค์นะครับผมวันนี้ผมพงพันธ์พระเครื่องก็มี41องค์นะก็ผมวันนี้ผมพงพันธ์พระเครื่องขอสวัสดีครับสวัสดีครับ